สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำขนมกูฉ่ายทอดกรอบกันนะคะ เป็นแป้งสาลีเราใช้เป็นกิเลนเหลืองนี่นะ แป้งหนึ่งถ้วยค่ะ น้ำหนึ่งถ้วย เท่ากันค่ะ น้ำกับแป้งปริมาณเท่ากัน ยีสต์หนึ่งกรัม น้ำตาลสิบกรัม เกลือป่นสองกรัม แล้วคนผสมให้เข้ากันน้ำตาลเกลือละลายเข้ากันดีแล้ว ใส่แป้งข้าวโพดสองช้อน ยี่สิบกรัมนะคะ ชั่งใส่เลยค่ะทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ปิดฝาพักไว้ก่อนหนึ่งชั่วโมงค่ะเดี๋ยวนะคะ ทำผักก่อนเนาะใส่น้ำตาลสิบกรัม เกลือป่นสองกรัมค่ะ น้ำมันพืชสิบกรัม แบกกิ้งโซดาหนึ่งกรัม อย่าใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะผักเราก็จะเปื่อยนะคะ แล้วก็จะขมด้วยนะคะ ซาวให้ผักเราทรุดตัวลงค่ะ ผัดให้สุกก่อนค่ะ กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ วันนี้เป็นกระเทียมเปลือกแข็งต้องเอาออกนะคะ ถ้าเป็นกระเทียมเปลือกอ่อนก็ใช้ได้เลย โขลกพอหยาบๆค่ะ ใส่น้ำมันนิดเดียวค่ะ สักช้อนโต๊ะหนึ่งก็พอ ใส่น้ำนิดนึงเวลาผัดหมูจะไม่ติดกันเป็นก้อนๆนะคะ ใส่พริกไทยเผ็ดตามชอบค่ะ ใส่น้ำมันหอยนิดนึง สุกดีแล้วตักพักไว้ก่อน หมูที่เราผัดไว้เย็นดีแล้วใส่ลงไปกับผักนี่ค่ะ ใส่ผสม ถ้าแบบนี้เวลาเราทอดไปขายไปเวลาจะนานหน่อยของก็ไม่เสียค่ะ แต่ถ้าใส่เป็นหมูสดลงไปก็จะเสียง่ายนะคะ คนผสมให้เข้ากัน เราก็จะไปได้เป็นไส้ กูฉ่ายแล้วค่ะ ไปดูวิธีทอด เราจะทอดแบบตือคาโคนะ อันนี้จะเป็นกูฉ่ายโคนะคะ ท่านใดมีพิมพ์ตือคาโคใช้พิมพ์ตือคาโคค่ะ ท่านใดไม่มีพิมพ์ตือคาโคไปซื้อแบบนี้นะคะอันละสิบบาท ที่ร้านขายทเวนตี้เขาจะมีค่ะ แต่อันละสิบบาท น้ำมันร้อนได้ที่แล้วลดลงหน่อยนะคะ ลดความร้อนลงหน่อย หยอดแป้งหยอดหนมให้พอดีเต็มๆนะคะ ลองไปทำชิมดูค่ะ อร่อย แป้งตัวนี้กรอบแล้วก็ทำเหมือนกับตือคาโคอะค่ะ ความกรอบรับรองค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่นะคะ น้ำจิ้มไก่มีทำคลิปลงแล้วนะคะ ลองเข้าไปชมค่ะ อัตราส่วนเดี๋ยวดูที่ใต้คลิปนะคะ วันนี้จะทำผักเยอะไปหน่อย จะลงอัตราส่วนให้พอดีนะคะ อยู่ที่ใต้คลิป ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ